เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
กันกับพลอยก็เป็นอีกคู่หนึ่งคู่ที่สองอ่ะ
เอาไปกันกับพลอย
นี่ไง
ทำไม
พ่อลูกอ่อนสุดฮอตไง
เออ
เบรกงานนะจ๊ะ
เออ
2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาโควิดอยู่แล้วแต่คู่เนี้ยคือคุณพลอยกับคุณกันเนี่ยต้องบอกว่า
เออ
เป็นคู่ที่
อันนี้เป็นข่าว
ใช่ค่ะ เห็นหนูไม่เข้าสักที
ใช่ไงไม่นี่มันเป็นสีเหลืองนี่ดิฉันก็คิดว่ามี5ข่าววันนี้ไง
เนี่ย
กันพลอยคุณผู้ชมนี่แหละคู่นี้ก็ฮอตมากเลยนะคะตอนนี้เพิ่งคลอดไปน่ารักจริงๆนะคะหลังคุณพลอยไอดาคลอดลูกชายคนแรกน้องพร้อมนี่ไงสมาชิกใหม่นะคะล่าสุดคุณกันเนี่ยอัปเดตเลยนะบอกว่าน้องพร้อมเจ้าตัวยอมรับว่าตั้งแต่มีน้องเนี่ยตั้งแต่ตอนมีภรรยาแล้วก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะที่ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะคลอดมาแล้วเขาบอกว่าพักเบรกงานเลยส่วนหนึ่งตนก็ตัดสินใจลาพักงานเพื่อมาเลี้ยงลูกก่อนยอมรับว่าหลังได้มีโอกาสดูแลลูกเองก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยแต่จริงๆแล้วคนที่เหนื่อยกว่าคงเป็นภรรยาน่ารักเขาเข้าใจภรรยานะ
เออ อืม เขาให้เครดิตภรรยาเขาตลอดเลยนะเราสังเกตว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างให้เกียรติ
เนาะ โอ้รักภรรยามากคนเนี้ย
เนาะแบบขอบคุณที่ทำอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออน่ารัก
นะ น่ารักน้องพร้อมก็น่ารักใช่
อื
นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะครอบครัวที่น่ารักครอบครัวนี้นะจ๊ะ
ม
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS